สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับ Kangpikbin ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้อัปเดตล่าสุดแม่เพ็ญมีโพสต์ภาพบรรยากาศก่อนทำการแสดงแม่ๆมารอส่งกำลังใจให้กับน้องลีโอที่หน้าเวทีอย่างอบอุ่นแม่เพ็ญมีโพสต์เมื่อเวลา 18:30 น.พร้อมภาพความอบอุ่นดูลิเกกันจ้ะแม่ๆจ๋า วันนี้ก็ขอให้แม่ๆที่รอชมน้องลีโอทั้งทางหน้าจอและหน้าเวทีก็ขอให้มีความสุขกับการชมการแสดงในครั้งนี้นะครับย้อนไปดูข้อความนี้ของแม่เพ็ญก่อนหน้านี้เป็นโพสต์ที่แม่เพ็ญเปรียบเทียบถึงลูกชายสุดที่รักมีข้อความว่าสังเกตเอานะคนที่เงียบดูโลกส่วนตัวสูงไม่โวยวายคนแบบนี้จะเก็บรายละเอียดของคนอื่นเก่งมากรู้ทุกอย่างแค่ไม่พูดพร้อมเม้นมาใต้โพสต์นี้ด้วยนะครับว่าลีโอนั่นเองเก็บรายละเอียดแม่กริปพูดรายนิดนางมองหน้าพร้อมหัวเราะมาด้วยนะครับแม่ๆว่าจริงไหมครับน้องลีโอเป็นแบบที่แม่เพ็ญพูดจริงหรือไม่สำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ